กล้องวงจรปิดบันทึกภาพนาทีที่ชาวฟิลิปปินส์ตื่นตกใจแล้วก็วิ่งกันออกมาจากบ้านมาเกาะกันมายืนเกาะกันอยู่กลางถนนเนี่ยนะคะหลังจากที่สัมผัสได้ถึงแรงสั่นสะเทือนจากแผ่นดินไหว กล้องเองก็แกว่งไกวไปตามแรงโยกด้วยเหมือนกันหลังเกิดแผ่นดินไหวขนาด 6.9 ขึ้นทางตอนกลางของประเทศเมื่อประมาณ 22 นาฬิกาคืนที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่นที่ฟิลิปปินส์หรือประมาณ 3 ทุ่มบ้านเรานะคะ แรงสั่นสะเทือนจากแผ่นดินไหวทำให้อาคารหลังนี้พังถล่มลงมาเช่นเดียวกันกับอีกหลายๆจุดเจอความเสียหายด้วยเหมือนกันนะคะตามบ้านตามโบสถ์และอีกหลายสถานที่มีผู้บันทึกภาพหลังจากที่เกิดเหตุการณ์เอาไว้ได้ค่อนข้างเยอะ ขณะที่เจ้าหน้าที่เข้าไปทยอยตรวจสอบความเสียหายในบริเวณใกล้เคียงนะคะแล้วก็ต้องตรวจดูด้วยว่ามีคนที่ติดค้างอยู่ในซากอาคารด้วยหรือไม่ ความเสียหายหลายๆจุดที่นำมาให้ชมกันเนี่ยมาจากที่แถบเมืองโบโกนะคะอยู่ที่เกาะเซบูทางตอนกลางของฟิลิปปินส์แผ่นดินไหวครั้งนี้เนี่ยเกิดในทะเลค่ะเกิดนอกชายฝั่งทางตอนเหนือของเกาะเซบูลึกลงไปใต้เปลือกโลกเพียง10 กิโลเมตรจึงทำให้มีคนที่รับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนเนี่ยมากกว่า 500,000 คนทั่วแถบหมู่เกาะวิซายัสทางตอนกลางของฟิลิปปินส์ท่ามกลางความกังวลว่าอาจจะเกิดความเสียหายหนักในหลายๆจุดเนื่องจากโครงสร้างอาคารที่ไม่แข็งแรงขณะที่มีรายงานไฟฟ้าดับในหลายพื้นที่นะคะเพราะว่ามีหม้อแปลงไฟฟ้าระเบิด บ้านเรือนโรงพยาบาลเสียหายไปจำนวนหนึ่งด้วย เบื้องต้นมีรายงานผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ไปแล้วอย่างน้อย 5 คนนะคะอยู่ในเมืองทางตอนเหนือของที่เกาะเซบูนี่แหละ สถาบันภูเขาไฟและแผ่นดินไหววิทยาของฟิลิปปินส์เตือนประชาชนให้เลี่ยงพื้นที่ริมชายฝั่งก่อนนะคะช่วงนี้เพราะว่าอาจจะมีคลื่นที่รุนแรงผิดปกติได้จากปรากฏการณ์นี้ สำนักสำรวจธรณีวิทยาสหรัฐระบุว่าพบแรงสั่นสะเทือนตามมาอีกอย่างน้อย 4 ครั้งแล้วนะคะในขนาดความรุนแรงที่สูงกว่า 5 แล้วก็สูงสุดวัดได้ที่ 6